โอ้เจ้าคือเล่นเหือเหมือแต่อัน
โอ้
<laughs>
ตาเจ้าหั่นแหละ
เอาเนี่ยเลย
มา
เอาเนี่ยซอยเนี่ยน้องอันถ่าตั้งแต่เว้นพูดเพิ่นโทรนำสองสามสาย
ข่อยเมื่อย
<laughs> ลงลงลง
ถ่าแหละข่อยว่าสิเมื่อแหละ
เอา
สมาเฮ็ดงองแงงงองแงงอยู่
ไอเพชรเราพามาให้อันนั้นเด้
โอ้แล้วฝากมาให้พวกเฮาครับบ่เออขอบใจไอ้เพจหลายๆเด้อเนาะ
ให้ชิเจ้าสามคนนั่นแหละ
เอ้ยไอ้แสงเซอร์ไพรส์ข่อยบ่ขอบใจไอ้แสง
ขอมาให้น้องไว้พี่
อ้าว
เอา
<laughs> จะมาเป็นน้องเด้า
เอา
ป้าน่ะโอนใส่บัญชีข่อยข่อยตีเจ้าหา
เงินไผเงินไผ
ว่าให้ข่อยพอกี่
อันนี้เงินไอเพชรเราส่งมาให้
เงินไอเพจบ่ โอ
น้องๆห้าสิบห้าสิบเห้รียญนั่นเด้
โอ
เราว่าเอามาแบ่งให้น้องๆเด้อให้
้
น้องอันนำบ่
เอา
ฮะยังอีกเหรอ
ห้าสิบเหรียญเนาะให้
ก็ถืออยู่ผู้ละสิบ
ให้อันให้อันให้น้อยแล้วก็ให้เพิ่งเนาะห้าสิบเหรียญปันกันสบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องมาพบพ้อกับเบา
สิบปลาย เออสี่คน
Khamseng บ้านนาพี่น้องอยู่ระหว่างทางคือเราเดินทางอีกพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่ที่ทางเข้าบ้านหน้าขามพี่น้องแล้วก็เมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักกระทั่งแวะเข้าไปบ้านตั้งล่างพี่น้องเนาะไปบ้านเบาสุกเบาน้อยเนาะพี่น้องเนาะก็ได้นัดกันมื้อนี้เป็นโอ้รถมื้อนี้ได้นัดกันกับน้องๆเนาะแล้วก็ทีมงานหลายๆคนนั่นแหละบ่ว่าจะเป็น
ว่ามันสิมีไผไปเบิ่งเอา
อ่า คำศรีไอ้เขียว
เป็นครูที่เออ
คู่ไว้คู่มันหลายๆซั่นซะเบาสุกเพิ่นก็มีคู่คือกันได้พี่น้อง
บ่มีแต่ว่าครูว่าเอาก้อยซื่อ
เออมันขาดแต่อ่าบ่าวเพิ่งขาดแต่คู่บ่าวเพิ่งเนาะมื้อนี้มันอยู่ที่ทางเขาเนาะ
ๆสบายดีเด้อทุกคนขาสิหักตัวนี้
พี่น้องก็สิเห็นอีลุงตุงนิ่งเนี่ยก็เครื่องพี่น้อง
ถ้าไปขี่รถใหญ่มากนี่
เครื่องสิไปสิเมื่อบ้าน Khamseng สิเมื่อบ้านมื้ออื่นเนาะโอ้เสียงรถพี่น้องเอ้ย Khamseng สิเมื่อบ้านมื้ออื่นก็มื้อนี้ก็ได้มาอ่าบ้านบ่าวสุกเนาะแล้วก็เป็นทางเมื่อของบ้าน Khamseng เลยก็เลยว่าถือเอาเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องอยู่ในนี่แหละเต็มเพราะว่าตื่นมื้ออื่นก็เลยสิสิได้ออกจากบ้านบ่าวสุกหั้นนะพี่น้องสิได้เดินทางไปสาละวันไปบ้าน Khamseng ก็เลยต้องถือเครื่องไปเนาะอันนี้ก็เป็นเบียร์นะพี่น้องเนาะ
เบี้ยเบี้ย
ของดื่มของกินของดื่มเฮาแหละเป็นอ่าสิ่งมึนเมาบ่แนะนำปานใดพี่น้อง
สามสี่คู่เองได้นี่
ก็สิพากันไปซุ่มแซ่แมวโพงอยู่ทางในนั่นแหละเนาะ
แม่นตอนนี้เราก็ถาครูไอ้เขียวกับซาปู
เออตอนนี้ถ้าไอ้เขียวจักดีเนาะแล้วก็สาวปู
เพิ่นบ่เคยมาเด้
พี เค เพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นไล่ลังกันมาแหละแต่ว่ารถเพิ่นย่างหัว
สิไปบ้านตั้งหลัง หาโมง
รถเพิ่นย่างหัวเพิ่นก็ช้าแหน่จักหน่อยเนาะเฮามาก่อนก็เลยมาซื้อเอา
สิไปไสอั่น
คอยเห็นบ่
อืม
ปะมาแต่นะอ่ะปะเอาหน้าเหมือน้งัว
โอ
ได้อิหยังอันนี้
คุป้าอูดุก
บ่ <laughs> คิดว่าได้กบได้เขียดได้ปู
ว่าได้ป้า แต่คิดว่าได้ป้า
มาแต่
ได้ปลา
ขอด
ตั้งหน้าไม่งัวอ่ะ
โอ้เดี๋ยวงัว
แล้วก็ได้อืมมันบ่เห็นหุงนะมาตามทางมันเป็น
เออ
อืม
พากันมาแต่เซ่ผมว่านี่
แม่นแม่น
แม่
มาแต่ปากเซ
สิมานอนสายด่านนอนต่างหลังเพื่อน
เพื่อนอ่า พ่อแม่ง
มองน้อยนี่
แม่นแม่น
แม่แม่ง
เออกับน้องไผ่คนนี้นะ
เพราะว่า
เออ
เอาบ่แม่นซะบ่
เพื่อนน้องน้อย
อ่า
น้องซุก
เออเอาเพื่อนจะอยู่ไสซะ
เป็น
นี่เด้ลูกเลิกไปนี่
เออ
เป็นนารังที่หมวง พ่อเพิ่นเป็นน้องชายข่อย
อืม โอ
อืม
พ่อต้อนน้อย
น้องเคียงๆนี่บ่
อืมอืม
น้องลูกอา
โอ้ลูกเอ้ยลูกน้องเนาะ
พ่อเฮาหันเป็นเอื้อยมันเป็นอ้าย พ่อเพิ่น
โอ
ใกล้บ่มาแต่หน้านี่
้
ก็บ่ไกลลูก นี่นะออกไปสอง
แต่จริงมันมีทางย่างพุ่นแม่นบ่แต่ว่ามันมืด
ทางลัดบัดนี้มันมืดแต่บ่หันไป
เออ
ก็เลยย่างนำทางใหญ่ซะ
ย่านงูเหี่ยวได้สารบ่เห็นหง
เออ
ป้าเมื่อดอกลูก
เกี่ยวข้าวแล้วหรือบ่
เด้อเด้อเด้อ
เหี่ยวแล้วนะเด้
เออ
แล้วเบิดแล้วยามนี้ เอายามนี้
อืม
ไปพี่น้องเดี๋ยวถ้า ไอ้เขียวกับสาวปู่ก่อนเนาะจังสิพากันเข้าไป ฮะ
น้อยกับไปนำกันบ่
เพิ่นอยู่บ้าน
แม่เพิ่นอยู่ในบ้านพุ่นแหละ
มันสิกวนมันแล้วเพิ่นก็เฮ็ดมัน
ว่า
แม่นแม่นแม่น <laughs>
<laughs> เฮ็ดปีแรกเพิ่น
ไปเดี๋ยวรอท่า
อืม
อ้ายก่อนเนาะแล้วจังเข้าไปพร้อมกันพี่น้องเพราะว่าไอ้เขียวเพิ่นก็บ่จักทาง
<laughs> เออ เออเนาะมาพ้อ
เพิ่นมาครั้งแรกนั่นแหละนี่ดิ
เออมาพ้ออ่าอิหยัง
ชาวบ้านนาขามยินดีต้อนรับ ขอบใจเพิ่นว่าไป
มาพ้ออันป้าบ่สุกบ่น้อย เอื้อย
ป้ารถมันหุงแฮะ
<laughs> แฟนไปไส
<laughs> ผู้ใด แฟดอันนั้นอีกใด
เพิ่นก็จะเป็นโฮงเขาบ่เห็น
เธอชอยในที่นี่
เอามา
ใส่ถุงมาให้ไว้
ยุ่งยากอีหลี จะมันอันนี้บ้านเพิ่น
นี่นี่
เป็นศิลปกันดารเนาะ
เออ อันนี้สาวปูเนาะกับไอเคียวจักเด
ฮะ
อีช่างอันนั้นจะมาว่าหอยไป <laughs> รถโฟกัสมันบ่
อันนี้มันบังมันบังกับตาเดี๋ยวมันเจอ
แล้วมันอันนี้มันบ่ทั่วบ่
รถ คิงได้แบบคิงได้หัวคิงหลัง
ย่างมันเปลี่ยนใหม่เลย
เยี่ยมยาก
เปลี่ยนยางนอกยางใน
ป้าเปลี่ยนใส่ ใส่ใหม่เลย
เออ
ทั้งทั้งทั้งหนองทั้งในเลย ไป
บ่
เดี๋ยวค่อยๆขี่เข้าไปแหละ
ส่งไปเลย
ตรง
ตามหวยอยู่วะ
ขามซี่
อ่า
น้องน้องทาเอาอยู่ ขี่ขามเพื่อ เด็กหน่อยจะนี่เฮ็ดยังวะ โอ้ยพอละว่าเด็กน้อยบ่ใหญ่ตัว
บ่เห็น
โอ้เจ้าคือเรียนเรือเหมือแต่อัน
โอ้ ตาเจ้าหั่นแหละ
เอาเนี่ยเลย
มา
เอาเนี่ยซอยเนี่ย น้องอันถ่าตั้งแต่เว้นพูด เพิ่นโทรนำสองสามสาย
ข่อยเมื่อย
ลงลงลง
ถ่าแหละข่อยว่าสิเมื่อแหละ
อัน
เรื่องนี้กิ้งนา
อันเอาไพ่เอาไพ่อันรถอันนี้นี่
กิ้งนาอะไรวะเนี่ย
ฮะ
อ้าว
กิ้งนา แอบแอบ
ต้องประมาณเนาะ
พอเปลี่ยนเด็ก คันบ่หัวก็บ่เปลี่ยนไอ้ลิ มันเบิดแต่เขาเบิ่ง
ไปลง
เอาขึ้นที่ว่าโอ้ค่ะ
ให้ไอ้เขียวตีลงก่อนไฟเราบ่หุงหาจะเหี้ยงเรา
ไอ้เขียว
เบรกนั่นไม่ได้มีเบรกหนาอยู่แต่ว่า
มีอยู่เต้เบรก เออไปลง
พวกก่อนมัน
เออ
ก็คอยได้
ต้องเบรกหน้าเบรกหลังเนาะแย่งตากันที่บ่เห็นหง
เอาพอ I'm sorry
เออ
โอ้ ไหนอีบ่
เอาลงได้บ่ล่ะ
แล้ว
โอ้โห ได้ว่าเอา
ระวังกายได้
ได้เอาลง
ดึงน้ำไม่ได้
เออลงแล้วก็เบรกไปนะ
เออลงเลยกระเบรก
อย่าสุก้าไอ้เด้อ
ง่ายได้เลย
เออย่างเลยกระเบรกโอ้
โอ้ย
อีกน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวจะลงก่อน
โอ้ย
พี่เอา อันทีอันใหม่มาพี่เออ
เพื่อมันหลุดล่ำหน่อยคอยหลุดเนี่ย
ไปโพดเฮ้ยเห็นว่ากันเออ
ตูดเบี้ยเขาอีกอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเปล่า
ผมว่ามันจะข้างอยู่หันก่อนให้เราขยับรถกันขยับไปใส่
ป่วยดีๆก่อน
ถอยถอยมาขึ้น
เบิ่งเดี๋ยวคอยสิ
เออถอยหลังมาขึ้น
เอามากล่องมาจะจับให้
เออ
เออจำไหมเนี่ย
มา
อ่า
อ่า
อืม
ดี เจ ไอ Pocket สามเออ Pocket เออแมนเลยออสโม
บ่หา ออดหมู่หา
ออสโมค่ะ
คักแล้ว
ขี่เขามาเลยเด้อ
ได้อีตัว
แต่รับหนึ่งเดี๋ยวเนาะ
โอ้ย
เขียนนะ ไปลุยมาจะแข็งเดี๋ยวนี้
ไปเขาค่ะเลย
ปกเลยนะ
โอ้ขอสิไปอยู่
เปล่าด้วย
โคกกันเนาะ
ใส่นี่
แต่ก็ได้ขี่ขี่เรือเท่านึง
เปล่าด้วยไปก่อนด้วย
ย่างเข้ามาเลย
ไม่ไม่ไม่
ปีนให้กันเลยสิ
อาจจะคู่บยางมาทางนี้นี่ เออย่างรถ
โอ้ยเป็นตะหยะแท้
มันว่า
เขาจะไปใส่บัดนี้
ไป
ไว้เหมือนก็ได้
เอาซอยกันเลยสิ
ย่างเข้ามาเลย
อยู่ซื่อไว้
มันบ่เห็นหง
เพื่อจะขึ้นหน่อยเถอะอัน
ก็หันแหละมันรับหน่อยคอยเห็นเนี่ย เที่ยวสุดท้ายแล้วเข้าเฮ็ดครัวแล้วแหละ
มาเครื่องรถเด้อรถผู้ใดก็ได้
นั่งใช้ก็ได้บ่เนี่ย
เออพึ่งไว้
ไปขึ้นรถไอ้เชียว
ขาบไปเด้อ
ไปทางใด
ไกลดีๆที่สินั่งนี่
ยังย่อ
ไหนตัวนี้
เออผมพึ่งตัวนั้นจะพึ่งตัวนี้
น้ำมือนั่นแหละ
นั่งหัน
เอาจับเพื่อขยะ
บักเปาะไปใส่ คุณบอกเหือมัน
เออ
เออคือบ่เอาคนละขั้น
เออ กลางเมื่อบอกปอก็ดีเลยเนาะ
เออ
โอ้ยมีหนาม
แต่มันมีนะ มันควรน่ะ แล้วก็ตามได้เลย
บ่เห็นหุงซ้ำอันเอ้ย
จะหยะใช่ปะ
บ่ฟันแย่งไฟไปตากันเด้อ
อ่ะ แค่อยู่นิ่งๆก็พอ
<laughs>
เออซึ่งรถไว้
อุ้ย
หา
จะขึ้นน้ำมันก็ก็ดี
ผู้ถ่าย
เสียวเนาะ
เดี๋ยวเลยเนาะ
แต่ต้องฟังก่อน เหตุการณ์
ลูกค้าหลายอยู่มื้อนี้แม่นบ่อัน
โอ้ได้ประมาณห้าแสนได้แสนนี่
อีหลี
เอออีหลีแต่ละมื้อข้าวแลนคือสิบ่ได้ข้อยมาแลนมื้อนี้
เจ้าแลได้ห้าแสนมื้อนี้หั่นน่ะ ป้าโธ่
วันนี้วันวันอาทิตย์
แสดงว่าหมานเกิน
เบิดตลาด
มันคนหลายมื้อนี้นะ
เขาเที่ยวออกมันเป็นวันหยุดเขาเที่ยวออกไปนั่นไปนี่มันน่าจะอันนั้นอยู่
ข้อยแล้วบ่เห็นท่าจ้ะ
เอออะ
ก็บ่เห็นทางเลย มันสิไปเอารถออกก่อน
เออนะคุณไปเห็นจะคอหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปเอารถก่อน
สองสาม ใจสิขาถิ่มแล้วเนาะ
ย่างขึ้นย่างขึ้นเฮ้ย
คำแสงบ่บ่ได้แล้วมันกลางขนาด
โอ้โอ้
หมวกกันน็อกนี่ก็ปวดปะเนาะ
เออ
ใส่เลยก็บ่ได้
มันแฮงครับบ่ได้ล่ะ
โอ้ sorry sorry
แฮงมาเอาแม่กันเนาะ บ่ได้อยู่ไป
โอ้ยเฮ้ยให้ไอ้เขียวออกก่อนนะ
รถกระแป้แล้วฮะยังใกล้อยู่วะนี่
บ่สิเหาะเด้อแหละ โอ้สมาเฮ็ดงองแงงงองแงงอยู่
เสียวเว้ย ได้ก็ได้ ได้บ่
ไป
ไป เอาเบียร์นี่เด้อ
เนี่ยเบี้ยดิ ใจคนสิขาถิ่มแล้วเฮ้ย
เสียวเนาะ
เสียวอีหลี
คนแห่งยันน่ะไม่มาขี่เรือกลางคืน
ครั้งแรกด้วยนี่ กลางคืนอีก
เออกล่องอัน กล่องก็ได้อัน เออ ไอ้ทายมาให้เด้อบ่
โอ้
อ่า เสียวอลิ
เป็นตาย้านอีหลี
เออ เพื่อกันน้อยๆหนึ่งได้ค่ะ
กลางเว้นบ่มักไปเนาะมักไปแต่กลางคืนเนาะ
เออ
ไป เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบียร์เด้ซะ
เบียร์อันเสียมือ
อัน อันแบกไปเด้อ ฮะ
เอา
เอาหมวกจัง
เดี๋ยวมันสิเนี่ยเสียคนมาเอา
หมวกของยัง
เขาจะขึ้นจังได้บ่
เอาเบียร์เมื่อนำได้แต่ว่า
ได้ได้ได้โอเค
จักเบียร์จักโซจูอันนั้นซื้อมาก็บักหลาย
เออเพิ่นบ่พอกันยังวะ
ไป ฮู้มาค่ำมามืดแท้
<laughs>
ไป
หาจนเมื่อยเพิ่นนี่ไป
แล้วตัวจะ
โอเคพอกันที่พุ่น
ว่าออกปากเซ่นั่นได้บ่ทันได้ออกแต่
พอกันอยู่เพื่อน
เออ
ห้อง
มีแนวมาเซอร์ไพรส์
บ่ค่อยๆวะ
เออ
ลิ้นไพ่
เออ
<laughs> ลิ้นไพ่ ไปทุกคน น้าขี่เข้าไปอีกหน่อยเดียวก็เหาะได้เนาะ เอาเลยมาเลย
อย่างเลย
เดี๋ยวแน่โมจะสิหูนะ ดีไหมลูก จะได้เงินติเพื่อนนะ เด็กมาโค ว่าคนสิได้สำไหนแต่ว่าตอนเข้ามานั้นเห็นรถ บ่าวเอกับบ่าวคำซีทุกคน
ยังยังสิลงยึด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 
ยา เอ้ย เมียสิเฮีย โอ้ยบ่มาหับเนาะแล้วว่าสุกเนาะ มาหับแล้วแม่นี่มันสิเฮียได้นี่ ยืนแอครออยู่
เอาดิเอาเลย เบิ้งที่เครื่องนี่
โอ้ยตาย <laughs> ลงมาได้
อ่าที่โทรบ่าวแสงสื่อมาหลายดีสื่อมา
บา
ซื้อมาให้ลูกชายคน
ย สบายดีอ้อย
มามามายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ รถมาจอดนะรถมาจอด
สบายดีสองโมงนะแม่
สบายดี เอฟ ซี เอรัดเด้
ไอ้คำแสงไอ้คำแสง
อ เออไอ้แสง จอดไว้แถวไหนก็ได้
อ๋อ
ไปแถวไหนก็ได้
มาแต่ไสอันนี้
ถือว่าจอดสิบ่
มาแต่
จอดไว้
ลงทางว่ะ
ไสอันนี้ ป้าจะอยู่สารวันบ่แม่นบ่
โอ้บ่ม่วนแล้วบ่ บ่ม่วนแล้วมันเมียมานำบ่ม่วน
ฮะ พยายามรั่วบ่
คนสารวันก็มาเนาะ
บ่ม่วน
บ่ม่วนบ่ม่วน
โอ้ยเป็นคนทางได้นี่คนทางได้นี่บ่เป็นคนสารวัตรบ่นี่
คนสารวันก็มาคือกันเด้อ
อันนี้บ้านหน้าดอนบง
นอนดันโบง
เพื่อนเจ้าสมาอันนี้แท้
ไปหยัง
ทางเขาจะมันอันนี้
สบาย
เอาโป้งให้หน่อย
บ้านไฟทางเขาดีที่สุดอันนี้นะ
ว่างจุก
มันบ่
ดีสุดแล้ววะนี่
เออบ้านบ่แสงแห่งที่ฮัก
ถามบ้านเป็นตายา
บ้านเบาแสงไปเทียบยังบ้านคอยบ้านคอยผู้มีครัวขามกับบ่ขาม
เอ้า บักไว้ไปขาม
เอา
อัน
บ้านเจ้าบ่มีครัว
อันถาตะเวนผู้
ไปไปนี่นอนอยู่นี่คือเจ้าเอาของมาไว้นี่เด้อเดี๋ยว
ไอ้ต้นบ่อ่ะ ฮ่า
นี่ว่าคนที่นอนห้องนี้บ่หามเขานี่บ่
ตัวนี้อันนั้นไกเอกับเมียเป็นสีสองกัน
พื้นที่ เยอะซะหน่อย
คือเจ้านอนก็ไปแซงอยู่
เก็บเบียดเยอะเป็นเยอะ เยอะซะหน่อย
ไปอันนั้นดิ
ใช้สินอนกัน
ไม่ใช่ปานบ่
มี เสื้อไผ่เนาะบ่แม่นเสื้อไผ่ดอก
เด้ผู้หญิงกับเขานอนนะ
เอาหนีมาส่ง
เขาสินอนอยู่
เอา
อันนี้มาให้
อันนั้นอ้ายอ้ายเพิ่นอ้ายทาง
เออก็สั่นจ้ะผู้หญิง
พูด
อเมริกาเนาะส่งเงินมาให้
ไป
ทีมงาน
ไป
ไปบ้านอยู่พุ่นไป
น้องๆนี่แหละไป
มึงเขาไปนอนน้ำเมียกูหัน
คือจะนอนห้องก่อนก็ได้
หน่อยเด้ไปใส่หน่อยเด้
แต่ว่าอันนี้คือจะนอน
สบายด
สวัสดีเอล่า
หน่อยไปใส่เห็นบ่
ี
เอ้ยหน่อยเห็นดิ
น้องน้อยน้องน้อยบ่าวน้อยบ่าวน้อย
บ่าวบ่าวหน่อย เออ
อุ้ยรัดแล้วมาหลัง ไอโฟน สิบหก Pro Max นะคะ
เออ
ไอโฟน สิบหกก็หาเอล่ะ
เอ้
บ่มองนั่งกินข้าวกินน้ำ
ย สิลินอยู่บ่อยากลินอยู่บ่สิบหกฮะ อยากลินอยู่บ่
อืม
มาพี่
เด่นจะที่สอง
เฮ้ยมีคิงอีกนี่จะสิบสองคนละ
เออเจ้ามื้อนี้จะซับอันนั้นแล้วก็คอโล
อีหยัง
จะซับ
อย่าฝ่ามาเอ้วัน
กับปลาโล
ตัดยัง
อย่าฝ่ามา
ไปเรียนตีปั๊มนะ
เออให้เราไปดอก
เอา
เออตีป้อมกับคอยนี่เจ้า
สบายดีเอ้ยว่าน
สบายดี เอฟ ซี
นี่เอ่ยฮะเป็นอะไร
มาฮะ
เป็นอะไรช่วงนี้โอเคอยู่ดิ
โอ้ธรรมดาปกติ
บ่ได้คอยออกไปใส่เนาะ
ก็อยู่น้ำบ้านนี่แหละอยู่ปกติคือเก่า แต่ละเทื่อก็คือปกติอันแหละ
ฝากเนื้อฝากโต้นี่เด้อมื้อนี้เด้อ
มาโลดแหล้วมานอนมาเด่น
<laughs>
เดี๋ยวไปเอาอดีตก่อน
โอเค
มากับพอดีเนาะ
ช่าง
อ๋อพอดีด้วยเว้ย
มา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 กินข้าวมาหิวนี่
ปาดโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นได้ใจเย็นได้ไอ้แสง
หิวหิวกินข้าวกินข้าว
ปาด
มาสาเด้อสองสองเจ้าเนี่ย
ถ่าอายป่ะเนี่ย
สองคนเจ้าเนี่ยฮะ
สบายดี
อ่าเออ
ไอโฟนมานี่
สบายดีสองเอรัดป่ะนี่
สองไอ้ khamseng เจ้า
โอ้ก็ใส่โทรศัพท์เอรัดเลย
ก็ยังว่าเพิ่นนั่น
จะ
เ
เอามาเพื่อใส่
ให้แน่
ออ
บ่แม่นเฮาใส่
จะให้ใส่นั่นแน่ล่ะกันเนาะ
เพราะเพิ่นน่ะบ่ได้ดิ้นได้เด้อ
โอ้ บ่ได้เรื่องนะเด้อ
มาดิ้นของเฮา
กูเปลี่ยนจากซ้ายมันเดี่ยวไอ้แสง
ของไผของมันเลย
หืม
เออ
ของไผของมันของไผของมัน
อู้บาวซีเฮ็ดแล้วแหละ
มื้อนี้
นี่บาวซีบ่กินเหล้านะเขาจะเอาเบียร์มาให้เพิ่นแช่เย็นไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ยัง
ยัง
แกเตียงสูกูได้เดี๋ยว
สร้าง
เอาหูเลยอ่าบ่ต้องบอก
ยังไอแสงอย่าว่ามาซื้อไหวคอย
อยู่ได้ร้อยเกินนี่ก็ได้
ยังไข่ยังเงินไผ่
อีสัง
ว้าวว้าวว้าวแน่นอน
แต่ได้ไอ้แสงเซอร์ไพรส์ข่อยบ่ขอบใจไอ้แสง
ขอมาให้น้องไว้พี่
อ้าว
เอา
<laughs> จะมาเป็นน้องเด้า
เอา
ป้าน่ะโอนใส่บัญชีข่อยข่อยตีเจ้าหา
เงินไผ่เงินไผ่
ว่าให้ข่อยพอกี่
อันนี้เงินไอเพชร
เงินไอเพจบ่
ต้องกินนี่แกงหน่อไม้ต้องกิน
เราส่งมาให้
โอ
หวานๆจ้าสวัสดีค่ะ
น้องๆห้าสิบห้าสิบเหรียญนั่นเด้
้ โอ
เราว่าเอามาแบ่งให้น้องๆเด้อให้
้
เอานั่งนั่งนั่ง
น้องอันน่ะบ่
เอา
มาครั้งแรกเลย
ฮะ
ก่อนนี่
แม่นบอกเป็นตะมวนอยู่ว่าหวาน
ยังอีกเลย
ห้าสิบเหรียญเนาะให้
นั่งโลดนั่งโลด
ก็ถืออยู่ผู้ละสิบ
ให้อัน
โอ้ยมืออื่น
นั่งกิน
ให้
พันตะว่า
ต่อ
อันให้
เขานอน
สิบปลาย
น้อยแล้วก็ให้เพิ่งเนาะ
เอาไปจังว่ากัน
ห้าสิบเหรียญปั้นกันนี่แหละ
เออสี่คน
น้องๆคือกันบ่ไอ้เบิ่งเนี่ย
ให้น้องๆกับน้องนะฮะ
เดี๋ยวพ่อมาเจอแล้วมันจะเนาะ
น้องนะเออ
น้องเหรอ
กูกับเธอทำอีคือการซุก
โอ้ขอมาขอบใจเด้อไอ้เพชรเด้อโอ้
บ้านไปที่แล้ว ภาคอยู่บ่
อันยังบ่ทันได้อันนั้นอยู่
อันนี้มันว่าง
ขอบใจหลายๆอันว่าขาม
บ่ทันได้ให้อยู่จังได๋เพิ่นว่าจังสิเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะ
ข่อยเด้เฮ้ย
ส่งจ้ะ
นี่หนัก
นี่นะอันขา
เป็นหยังกันร้อยน้ำติด
ขาขามเนาะ
บ่บัดข่อยเด้
เจ้า
เออหนัง
บ่มีแล้ว
เอ้า
ลื่นก็ได้
ไอ้หมูยังหายไรบ่
คือว่าซะ
ได้เงินใส่เลยเว้ย
เออ
มันมีอีหยังจะไปงุ่มห้อยหัน
โทรศัพท์ก็ซื้อให้แล้วเนาะรัฐเนาะ
โอ้
บ้านคนนะบ่อึด
โทรศัพท์ก็ซื้อให้ยังสิอยากได้เงินอยู่เนาะ
เอาอีกแล้วเนาะ
ไอ้เคียวก็มาอ่ะนึกว่ามาแต่สอง
ปา ด มาป
ปกติมีแต่สาวปู
นั่งนั่งนั่ง
าดมื้อนี้ไอซี่เป็นเชฟ
นะมาคนเดียวทั้งหมด
กันมานะ
บ่นี่
โอ้ขี่รถมาพร้อมกันบ่
ไอซี่
ต้มปลา
สบายดี
โอ้สวัสดีค่ะ
อ่า ล้างรถมัน
ปาดเชฟ
ถึงว่ามามานั่งอีก
ล้างรถด้วย
กำลังแล้วเนาะโอ้ผู้ความเลย
อ่ะนั่ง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 
อ่าอันนั้นไอ้เขียวรถโลหัวดิ
ใช่
รถหัวอยู่บ่อนไหน
เออ
หัวกิ่งลัง
รถหัวขิงหลังบัดมาหอดผีขิงหนา
มันมันกิ่งนะ
นั่นบ่
มือจังจอด
อึบ
สน่อยหน่อย
เรียนยังจอด
นี่อยู่กับนี่
เอานั่งนั่ง
เอิ้นแหกกันหรอ
เขานั่งก่อน
มาถ่ายให้แน่สิปิดคลิปเลย
โอเคมาโอเคพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนเดี๋ยวถ่าน้องอันมาเนาะจังสิเอาเงินให้น้องอันอีกพี่น้อง
นั่งก่อนเด้อนั่งโลดนั่งโลดแล้วกินข้าวกินข้าว นั่งโลด
สบายดีพี่น้อง
โอ้หาเงินคำจนมือตัวกันอีก
ตัวจะได้ก็บอกอยู่นะอันนี้รถหัว
นี่นาอีหยังรถทัวร์
รถไอ้เคียวหัวเปลี่ยนอย่างเปลี่ยน ทั้งนอกทั้งในเปลี่ยนไม้เบิดทั้งหลังหัวเลยทั้งหน้าเห็นบ่แป้แล้วแสบอยู่
เออ
ทั้งหน้าทั้งหลังหัวเบิด
อิหยังนี่
เงินไอ้เพชรเราพามาให้อันนั้นเด้
โอ้ แล้วฝากมาให้พวกเราเหรอบ่ เออขอบใจไอ้เพจหลายๆเด้อเนาะ
ให้ชิเจ้าสามคนนั่นแหละ
สามคน <laughs> สามคนวันนี้สามแสนนี่ คนละแสน
บ่คนละอันนี้น้อยเอาอ้ายเอาให้เลยยังอ้ายเพิ่งเจ้าบ่ทันได้อันนั้น
โอ้ เออ
ยังบ่ทันได้มาจังสิเอาให้
ขอบใจไอ้เพจหลายๆเนาะฝากที่ฝากเงินมาอัน เล่าว่าฝากมาอีหยังก็เลี้ยง
ฝากมาให้น้องๆนี่แหละปันให้น้องๆห้าสิบเหรียญปันให้
เออ เออ
น้องอันน้องน้อยแล้วก็น้องเพิ่ง สามน้อง แต่ว่าบ่ได้เอาให้อยู่พุ่นเพราะว่าเงินนั้นส่งลงมาลาว
เออ
ส่งลงมาใส่อันนี้ให้บ่สุกเอาให้เป็นเงินกีบเอาเอาได้เป็นเงินกีบเนาะ มันก็ได้ล้านล้านเอ็ดล้านนิดๆล้านบ่ถึงแสนซั่นนะ ก็ได้ นี่แหละกดออกมา
เงินก็โอนมากายหารกันแหละ
มันจะ
เงินโอนหั่นแหละ
บ่อันนั้นอ้ายอ้ายเอาให้ค่าอันตัวอ้ายไปอยู่ในห้าร้อย
และหารกัน
หืมอ้ายให้ต่างหากเอาโลด ยังอันนั้นอ้ายยังบ่ทันได้ไล่ ค่าเครื่องหั่นไล่เข้าไปแล้วว่ายังติยังแต่ว่า
ยังค่าเครื่อง ยังโอนได้ค่าเครื่องน้อยๆผู้ได้หลาย
เออ ให้น้อยให้น้อยไล่รวม ค่าเครื่องเพราะว่าอยู่พุ่นหั่น อยู่ไทยหั่นอยู่อันนั้นสองร้อย
รวมๆก็ประมาณหกเจ็ดร้อยผู้ได้หา
อยู่หมอชิต เจ็ดร้อย ค่าเฉพาะค่าเครื่องเราก็มาหารกันสามคน ก็ถืออยู่คนละสองร้อย สองร้อยสามสิบห้าเนาะ
สองร้อยนิดๆนี่แหละ อืม
สองร้อยสามสิบห้า ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวตัวนั้นเราไปหารกันนำหลังเนาะอันนี้ก็เอาเงินมาให้น้องๆมีโอกาสได้มาเล่นน้ำหมู่น้ำคู่หลายๆคนนี่แหละซุ่มแซวแมวโพงกันอยู่นี่แล้วก็คือ เอาเงินมาให้น้องๆเลย อยู่นี่แหละจะได้ก็เป็นกำลังใจให้คือเก่ามื้อนี้น้องอันเพิ่นทาอยู่แคมป์ซี่
แม่น
จุดมืดจุดค่ำ
บ่าว Khamseng ตัวพี่น้องเอ้ย
รถหัว
ว่าข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งมาแนมเบิ่งสามเทื่อห้านาที
บ่ว่าไฟใส่อยู่นี่หั่น
ไปน้อยหั่นบ่ บ่เห็นว่าจะมา
เห็นบางอย่างแนมหามันบ่เห็นช่างมาเป็นนางตัดคลิป ตัดคลิป เอาเลย เป็นนางซึ้งอยู่ผู้เดียวพอจ้ะ เอาเลย พูนรถเพิ่นก็แต่งเห็นบ่ได้ของมาจากฝั่งไทยก็ได้พี่น้อง แย่งเลยสตอรี่ก็มีแต่รถ ตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้อย่าไปพี่น้องโอเคก็
ขี่นะบ่ให้ขี่น้ำดอก
สิได้อำลาพาจากอยู่บ่นี้แหละเจอกันที่ไหนพี่หน้าขอบใจเด้อขอบใจไอ้เพชรเนาะที่ส่งมาให้
ขอบใจหลายเด้อไอ้เพชร
ขอบใจไอ้เพชร
ได้แล้ว
เด้อ
หลายๆที่
แต่ว่าเงิน
ได้แล้วเจ้าคือให้ข่อยหลายแท้
ส่งให้พวก
หึ
สี่แสนกู
ที่จริงอะคนละนั้นจะเอามาให้อันก็ได้ห้าสิบพัน
แบ่งกันเนาะสามแสนห้า
แบ่งกันเพราะว่าไอ้มีแต่ใบแสน
โอ้
คนละสามแสนห้า
เวลาปัญหาโอ้ยก็ยาแล้ว
เออวันนั้นจังแบ่งกัน
ให้ให้น้อยๆสี่แสนว่าไอ้น้อยมาให้อันอีกห้าสิบก็ได้ เดี๋ยวยังไอ้ยังแต่ไอ้เพิ่งเจ้า
<laughs> โอเค
โอเคพี่น้องอาลาพาจากเด้อขอบใจไอ้เพชรอีกเทื่อไอ้เพชรส่งให้แต่พุ่นแหละกำลังมาแบ่งกัน
ขอบใจหลาย
เจอกันคลิปหน้าอีพีหน้าพี่น้องบ๊ายบายสบายดี
<laughs>
ยังไง